คนในนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Squid Game นะคะ ไปเราไปเล่นก่อน <laughs> แต่ ก่อนดูอย่าพึ่ง แต่ก่อนดู ก่อน ก่อนดูกดไลค์ก่อนนะคะ ถ้าใครกดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย รอไหนอยดิ เฮ้ยมีคนตายด้วยแล้วคน ไปดีน้อง โหเคยยิงที่หลังเราด้วยนะทุกคน เฮ้ยไอ้นี่มันเหมือนกับเราเลยเห็นปะที่มันกระโดดเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นปะเหมือนหรือเปล่า แต่ว่าแค่บนหัวก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ ดูดิมันมีแกล้งด้วยอ่ะอู วันนี้เขาไม่เปิดกล้องกันนะ โอ้ยไม่หลอกด้วย เอ่อคือไปดัดฟันมานะคะ ปีหน้าก็ได้ดัดแล้วนะ วันนี้ยังไม่ได้ดัดนะคะทุกคน โอ้โห มีคนตายไปสามลีแล้ว ฉันไม่อยากตายอยากแกล้งได้ปะเนี่ย โอ้คนน่ะ ไปก่อนแล้ว เอื้อ โอ้ คือ ไอคนตรงเนี้ยมันยังไม่ตายนะไอคนตรงนี้เห็นปะเห็นปะคนตรงเนี้ย มันอะยังไม่ได้มา เพราะว่าเลือดมันสาดเต็มมือมาเลยแล้วก็เลยมานั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แค่กระโดดให้ดูเห็นปะ อุ้ย อุ้ยกันเด็ดน้ำตาลอะ ด่านแกะน้ำตาลมันมาทางไหนเนี่ย รู้แล้วมันต้องมาทางนี้ แต่เวลายังไม่มานะครับ โอ้เวลาโคตรเร็วเลย ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ทางนี้ทางนี้ โหคนเต็มว่ะ เอ้ยตายไป ต่อไปอุ้ย ต่อไปก็ทางนี้หรอ อุ้ย ไม่ต้องรู้ทางนี้เอ้า ยังไม่ทันอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมั้ง เย้มีคนตายแล้วเว้ย คือพอเล่นด่านนี้โคตรเจ๋งเลย แต่ตอนนี้แหละมันจะตายก่อน เฮ้ยมันไม่ตาย ว้าว เฮ้ยเกือบตกเลย มองไม่เห็นอุ้ยมาอีกแล้วแล้ว โหมาโคตรเร็วเลยว่ะ อึ๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วว่ามันเสียว เฮ้ยเสียวว่ะเอ้ยเอ้ยเอามามาอีกแล้ว โหฝั่งไหนดีวะ เอาอันนี้กันอุ้ย จะตกเกือบ วันนี้ขอกดกล้องนะคะ โคตรขำเลยตลกมากเลยทุกคน โอ้ยวันนี้เราไม่เปิดกล้องแล้ว นี่แหละตอนนี้แหละค่ะที่มันจะมา เห็นป้าเห็นคนไหมเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน นั่นนะเห็นมา เห็นปะเห็นไหมทุกคน เห็นหรือเปล่าเห็นปะมันจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อืมสงสารมาก็แอบสงสารอยู่นะคะทุกคน ไปเข้าวงกัน เขาบอกคนอื่นเขาหมดแล้ววะ ขอเข้านี้ ไปเข้าไป นี่ขอด่านนี้ อุ้ยทำไมเป็นด่านเนี้ย หยุดนะเพื่อนหยุดไอ้เพื่อนบ้า มีคนตายล้มหน้าแหกด้วย โอ้ ห่วงเอ้ยโดนตาตา เว้ย โดนหลอกอีกแล้ว ไม่อยากกระโดดเลยอ่ะตอนมันหยุดอ่ะ เคย เคยตายด้วยนะด่านเนี่ย โหนี่แก้ตายอีกแล้ว เขาอยู่หน้าดิเว้ย โหได้กินกันนิดเดียวเองอ่ะแล้วเวลาก็จะหมดแล้วด้วย ขอไปก่อนนะครับ เอ๊ะหรือว่าระดับยาว เฮ้ยเฮ้ยโดนตายแล้วเลย คราวนี้ต้องรอดแน่นอนเลย เอือก มันตาย เห็นไหมไอ้คนนี้หรอ อยู่ อยู่ไหม โหเสื้อ ดูเสื้อมัน ขอไปเล่นเกมด่านแกะน้ำตาลด้วยคือ โหมีคนเล่นด่านแกะน้ำตาลอีกแล้ว คนโคตรเยอะเลยถ้าใครอยากเล่นนะคะคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะเดี๋ยวเอาไปให้นะคะทุกคน ด้านล่างล่างเลยนะ เดี๋ยวเม้นให้นะคะทุกคน อู้กระโดด ตอนนี้เหลือเก้าแล้วราคาก็จะได้แล้วนะแค่สิบอะก็ได้แล้ว <laughs> คนอื่นบอกว่าอะไรวะ ปึ้งปึ้ง โหมันพิมพ์ยังไงวะทุกคน พิมพ์ไม่ได้เลยอ๋อนี่ไง อ๋อพิมพ์อย่างนี้นี่เองอ้าว ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ แปะชุมุด แปะชุมุด โห นี่ไงเขาตอบมาละ ไม่เลี้ยงหูต้องดูให้ทั่วนะคะว่าอันไหนตรงไหนนี่ไง พิมพ์ไปมั่วๆก็เลยเป็นสีนี้นะคะทุกคนอึ๊บ ได้แล้วอ่ะ โหเราต้องอยู่ตรงกลางเพราะว่าเราจะตกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอฝั่งนี้อึ๊บ โอ๊ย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  ดูลืมดูฝั่งนี้เลยอ่ะทุกคน นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาพร้อมกันเลยทีเดียวฟกฟก เยอะแงะแงะ อุ้ยมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ไม่น่าเอาดาวรูปใหญ่เลย โอ้ มีเดินได้ด้วยนะ โอ้ย นอนทำไม เราปลุกก่อนนะทุกคน เอาปลุกเลย เอาตื่นสิ นี่ไงทุกคน ให้มันนอน เอา ทำไมไม่ตื่นนะ บ้า ฉันว่าเข้าวงก่อนละ <laughs> ขอพิมพ์ก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน พิมพ์เล่นๆโคตรสนุกเลยว่ะ <laughs> ขอพิมพ์ใส่เพื่อนคนนี้นะ ไอ เกมเนี้ยมันคุยไม่ได้ละคุณ นี่ไงมาแล้ว อ่ะ พิมพ์เลยโว้ย <laughs> คือพิมพ์เมื่อไหร่จะมานี่ไงเห็นปะ เห็นปะ I love you <laughs> โหมี มีแต่คนพิมพ์ไปมั่วมั่วสัวซั่วซั่ว <laughs> มีตัวเอ เฮ้ยเวลาจะเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวอยากขึ้นมาตรงนี้ว่ะ ตอนนี้นะคะเห็นครูแล้วนะ เขาเรียกว่าครูนะคะทุกคน นี่เมื่อกี้เกือบตื่นแล้ว เวลาก็จะหมดแล้วนะ มีแกล้งมีแกล้ง นี่ไงฟอจะถึงแล้ว ไปจะถึงแล้วนะแค่มันใส่หน้ากากอะมันก็เห็นแล้ว ขอพิมพ์ด้วยค่ะ เฮ้ยยังไม่ได้พิมพ์เลย นี่ไงบอลจะถึงแล้วเอ้ยมันจะถึงแล้วนะ เอือก ทำไมมันทำไมตายวะนี่ โห มันพูดก็ไม่ได้นะคุณ นี่ทุก คนขอดูคนอื่นก่อนนะคะ โอ้ย เห็นปื้มมันต้องดู อุ้ยด่านแก่น้ำตาลอีกแล้วต้องรอเวลานะคะคุณ โหคนเยอะว่ะ <laughs> คนอื่นสงสัยว่ากดกระโดดอย่างนี้ยังไง เฮ้ยดู <laughs> โอ้ไม่ใช่แบบนั้นละเพื่อนเฮ้ย มือเลี้ยว อยู่ไหนวะ นี่ไง วันนี้ค่ะเอาวงกลมด้วยค่ะ ฉันขอเอาวงกลมดี นี่ไงมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โดนน้ำอีกแล้ววันนี้ฉันไม่เล่นแล้วไอแดนเกะน้ำตาลวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย